สวัสดีค่ะ ช็อกวงการไอดอลเคป๊อปเกาหลีใต้ เมื่อผู้จัดการวงได้พบมุนบิน สมาชิกวง Astro เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักย่านกังนัม ในวัยเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น ทำเอาแฟนคลับหลายคนเฝ้าติดตามข่าวกันอย่างใกล้ชิด ก่อนต้นสังกัดของพระเอกหนุ่มจะออกมาแถลงการณ์เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน ว่ามุนบินได้จากพวกเราไปและกลายเป็นดวงดาวบนท้องฟ้า ข่าวการจากไปอย่างกระทันหันของศิลปินหนุ่ม สร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนๆ รวมไปถึงเพื่อนร่วมวงและครอบครัวของเขาเป็นอย่างมาก ครอบครัวของศิลปินหนุ่มเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของเขาแบบไม่ทันตั้งตัว และต้องการจัดงานไว้อาลัยแบบเงียบๆ ดังนั้นงานไว้อาลัยของมุนบินจึงจัดแบบ ไพรเวท ในขณะที่เพื่อนร่วมวงของเขาได้เดินทางเข้าร่วมพิธีไว้อาลัยศิลปินหนุ่ม ไม่ว่าจะเป็นร็อกกี้ซึ่งปัจจุบันออกจากวงแล้ว จินจินและซานฮาได้เข้าร่วมพิธีไว้อาลัย ชาอึนอูได้เดินทางกลับประเทศเกาหลีใต้อย่างรวดเร็วเพื่อไว้อาลัยเพื่อนร่วมวง ส่วน เอ็ม เจ อีกหนึ่งในสมาชิกได้รับทราบข่าวการจากไปของมุนบินในตอนเช้า ก็รีบลาทหารเพื่อไปร่วมพิธีไว้อาลัยมุนบิน วงการเคป๊อปของประเทศเกาหลีใต้ ประกาศเลื่อนจัดงานอีเวนต์เพื่อไว้อาลัยแก่มุนบิน อย่างแรกคือรายการเพลง เช่นการออกอากาศในวันที่ ยี่สิบ เมษายนของ Mnet Countdown และ Music Bank ของ เค บี เอส ทู จะดำเนินการตามแผน แต่จะมีการส่งข้อความไว้อาลัยถึงศิลปินหนุ่ม นอกจากนี้ศิลปินที่ทำการแสดงจะสวมใส่ชุดสีดำ ถ้าหากเป็นไปได้ กิจกรรมต่างๆที่เชิญสื่อมวลชนและแฟนคลับ เพื่อทักทายศิลปินระหว่างการจัดรายการ Music Bank จะถูกยกเลิกทั้งหมด นอกจากนี้ศิลปินเคป๊อปที่อยู่ในช่วงเวลากำลังจะประกาศการคัมแบ็กหรือเปิดตัวอัลบั้มใหม่จะถูกเลื่อนออกไปก่อน ในขณะที่แจจุงร่วมโพสต์ไว้อาลัยให้กับมุนบิน โดยมีข้อความว่ามีความสุขให้มากกว่าเดิมอยู่บนท้องฟ้า ถึงแม้จากการสันนิษฐานจากเจ้าหน้าที่ว่าศิลปินหนุ่มปลิดชีพตัวเอง แต่แฟนๆมากมายต่างเห็นต่าง แฟนๆกล่าวว่าเนื่องจากศิลปินหนุ่มไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า และเขามีน้องสาว ซึ่งเขาเป็นคนที่รักน้องสาวของเขามากๆ และหน้าที่การงานของมุนบินกำลังไปได้ด้วยดี และไม่มีเหตุผลที่จะทำให้เขาต้องทำร้ายตนเองในขณะที่แฟนๆอีกไม่น้อยนะคะ เชื่อว่าการจากไปของศิลปินหนุ่ม อาจเกิดจากการทำงานหนักและพักผ่อนน้อย ซึ่งเกิดทำให้หัวใจวายเฉียบพลัน เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ซึ่งแอดมินก็ขอร่วมไว้อาลัยมุนบินไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ